วันนี้ขอแนะนำตัวก่อนนะ อันนี้น้องปลื้มนะคะ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บ
You forgot. I caught a shot, shot, shot. Like blah, blah, blah.
ดีป่ะ
จบไปแล้วอันนั้นจบไปแล้วอันนั้นจบไปแล้วอันนั้น
ไอ้เหี้ย
มันเร็วมันเร็วมันเร็ว
มันเร็วมาก
five six seven eight ดืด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 ปุ้ง โอเคพลาดหมดกู เรียกเป็น2อย่างละกัน ถ้าใครอยากจะเรียนเต้น
อืม
อยากจะแบบไม่มี basic มาก่อนเลย หรือเคยมี basic มาแล้วอยากเต้นเพลงแบบนั้นแบบนี้
อือฮึ
ก็สามารถมาเรียนด้วยกันได้ ก็ทักมาได้เลย IG ทัก IG มาได้เลย
IG ได้เลย inbox ไปได้เลย
เพิ่งมันจะทำกระ
อืม
ทะสำหรับทำอาหารนี่แหละ วางขายเป็นแบรนด์ของเพิ่งเองเลย วางขายเป็นออนไลน์แบบ 100% เลยบอก
ก็สามารถติดตามได้ใน IG
ใช่ติดตามใน IG เหมือนกันบอกเลยว่าเป็นกระทะสวย แล้วก็ดีแล้วก็ทนด้วย
อา
ซื้อครั้งเดียวใช้ได้นานๆ ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย
ไว้ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะเพราะว่าอะไรออกกำลังกายเหนื่อยเสร็จปุ๊บหิว
ๆครับ ก็ต้องกินอาหารที่ดีด้วย
ทำอาหารคลีนก็ทำได้ใช่ไหมคะ
ถูกไม่ต้องใช้น้ำมันเลย
อืมไม่ต้องใช้น้ำมันด้วยไม่ติดกระทะด้วย
ไม่ต้องใช้น้ำมัน ไม่ต้องไม่ติดกระทะด้วยกระทะเป็นกระทะแบบดีจริงๆ
นี่เห็นไหมล่ะ
อันนี้สั่งผลิตจากต่างประเทศมาเลย